หลวงปู่และหลวงพ่อนะ นั่งอยู่บนกุฏิ มีพวกโหรพวกห้อยพวกอะไรไปเนี่ย ทุกคนบอกหลวงพ่อ โอ้ ไม่ใช่ธรรมดา บุญนี่เยอะมาก บุญน้ำไหลมั่ง บุญเข้าตลอด หลวงตาก็อยู่ประจำแหละ เสนอหน้าไปอยู่ประจำ เพราะอยากรู้ว่าใครมาหาท่าน พระเกจิทั่วประเทศไปที่ท่าน หลวงตาไม่รู้จักใคร <laughs> ท่านบอกคนน่ะรู้ มันฝึกรู้ แต่มันไม่ทำ เหมือนคนมีเซนส์น่ะรู้ รู้ว่าเดี๋ยว แต่ไม่ทำต่อ ไม่ทำ รู้ว่าดีก็รู้ ท่านบอก ไม่ดีก็รู้ ถ้าเองฝึก ค่อยๆ ฝึก ให้จิตอยู่กับบุญเนี่ย ท่านว่า ในอนาคตเนี่ย มันจะเกิดความเคยชิน มันก็จะเป็นบุญน้ำไหลนั่นแหละ ท่านว่า เองกระจายบุญออกไปทั่วแผ่นดินเนี่ย มันไปที่ไหนล่ะ มันก็กลับมาที่เองนั่นแหละ เองก็นั่งนอน ยืนเดินนั่งนอน กินบุญไป อ้าว ก็กินบุญไง แต่ว่าผู้มีบุญนะ ผู้รักษาบุญ